กรณีของอิชิตันกรุ๊ปล่าสุดคุณตันภาสกรนาทีกรรมการผู้อำนวยการของทาง ICHI ก็ได้เปิดเผยถึงแนวโน้มผลการดำเนินงานช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
โดยระบุว่ายอดขายรวมนั้นจะออกมาดีตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เนื่องจากตลาดในประเทศมีการขยายตัวนะครับตามการบริโภคและภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวได้ดี โดยบริษัทมีอัตรากำลังการผลิตที่สูงอย่างต่อเนื่องขณะที่ฟากค่าใช้จ่าย ในการบริหารนั้นลดลง รวมถึงต้นทุนวัตถุดิบในการผลิตก็ทรงตัว ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นและอัตรากำไรสุทธิมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง พร้อมกันนี้มีเรื่องของส่วนแบ่งการลงทุนในบริษัทร่วมที่ก็ฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ผลการดำเนินงาน ของธุรกิจผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มอิชิตันที่อินโดนีเซียเนี่ย มียอดขายกลับมาสู่ระดับปกติ
ครับ
ทางนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการบริษัทนะครับเพื่ออนุมัติงบการเงินงวดไตรมาสหนึ่งของปีนี้แล้วก็จะมีการประกาศงบอย่างเป็นทางการในวันที่ 13 พฤษภาคมที่จะถึงครับ
นะครับอันนี้ในส่วนของไตรมาสแรกนะครับสำหรับแนวโน้มไตรมาส2นะครับคุณตันก็บอกว่าคาดว่าจะเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าไตรมาส2เนี่ยเป็นช่วงของฤดูร้อนนะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะปีนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะร้อนมากนะครับก็ทำให้ยอดขายเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็สะท้อนได้จากยอดขายในช่วงของเดือนนี้ฮะเมษายนนะครับที่เส้นกราฟเริ่มเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็อัตราการเดินเครื่อง ในเครื่องจักรนะฮะในการผลิตเนี่ยก็ยังสูงต่อเนื่องก็คือเกิน100ล้านขวดต่อเดือนนะครับรวมทั้งยอดขายผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงของไตรมาสแรกนั่นก็คือตันพาวเวอร์ซึ่งเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังนี้นะครับที่ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับโดยคาดว่าปีแรกจะทำยอดขายได้ไม่ต่ำกว่า200ล้านบาทอันนี้ทิศทางของไตรมาส2และก็มองข้ามไปถึงช่วงของครึ่งปีหลังนะครับว่ามองว่ายังเป็นในทิศทางเชิงบวกนะครับจากภาพรวมเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวดีขึ้นตามกำลังซื้อภายในประเทศนะครับสอดคล้องกับภาคการท่องเที่ยวและก็นโยบายของภาครัฐที่สนับสนุนนะครับ งบประมาณออกมานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยเชิงบวกนะครับที่จะเกิดขึ้นกับกรณีของ Digital Wallet 10,000 บาทนะครับที่คาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้ในช่วงของไตรมาส 4 ของปีนี้นะครับรวมถึงนะครับภาพรวมทั้งปีนี้ครับก็มีการตั้งเป้าหมายนะครับว่ารายได้เนี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณ 9,000 ล้านบาทนะครับก็จะเพิ่มขึ้นแต่ระดับ 10,000 ล้านบาทภายในปี 2018 นะครับแล้วก็ยังเน้นในแง่ของการเติบโตทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศให้มากขึ้นนะครับพร้อมกับมุ่งเน้นหาตลาดใหม่ๆและขยายตลาดในต่างประเทศเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็มองถึงภาพรวมนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือตอนนี้ทางอิชิตันเองครับเขาก็เตรียมที่จะในแง่ของใช้เทคโนโลยีในการผลิตขวดที่บางลงนะฮะจากขวดปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนการผลิตก็จะลดลงนั่นก็หมายถึงว่ามาจิ้นในอนาคตก็อาจจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยเช่นกันนะครับ
ก็นอกเหนือจากนี้ก็
ครับ
รอลุ้นอีกหนึ่งประเด็นนะก็เป็น
ครับ
ปัจจัยบวกจากโครงการ Digital Wallet
อืมใช่ครับ
นะครับ 10,000 บาท ซึ่งสินค้าของกลุ่มอิชิตันนี้ก็น่าจะอยู่ในพิสัย
อ่าใช่ใช่
ของผู้บริโภคนะครับหลังจากที่มีการอัดฉีดมีการกระตุ้นกันตรงนี้เข้ามาก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ยอดขาย
ครับ อืม
ของอิชิตันนั้น
ครับ
สามารถปรับตัวขึ้นมาได้ดีนะครับในช่วงต่อจากนี้
ครับ
ก็ดูแล้วในแง่ของการลงทุนที่ผ่านมาโดยเฉพาะ การลงทุนเพื่อระบบผลิตอัตโนมัติ หรือการนำเอา
อืม
Automation System เนี่ย
ครับ
เข้ามาใช้ในแง่ของการผลิต ขณะนี้ก็เริ่มที่จะออกดอกออกผลได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับสำหรับทางอิชิตันกรุ๊ป
ครับ
ก็สะท้อนออกมาทางตัวเลขผลประกอบการที่มีการเติบโต และมีแนวโน้มที่จะเติบโต
อืม
อย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ
ดูในแง่ของราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมานะครับ ช่วงสั้นนั้นก็มีการปรับย่อตัวลงมา
อืม
ถ้ามองภาพใหญ่
ครับ
นะฮะยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบด้านบนฉะนั้นระยะสั้นที่ราคามีการปรับลดลงมาเนี่ย นะแต่แกลบนี่ก็ถือว่าสูงพอสมควร
อืม
จากระดับประมาณ 18 บาท 50เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ลงมา 16 บาท
ครับ
30 พี่สุประชัย
อืม
ก็เก็งกำไรก็ยังดูแล้วมีจังหวะมีแกลบที่ดีที่น่าสนใจ
อืม อ่า
ภาพของการลงทุน
ครับ
นะฮะก็ต้องดูตัวปัจจัยพื้นฐาน ก็เริ่มจากตัวเลขผลประกอบการงวดไตรมาสหนึ่งนี้ก่อนเลย
อืม
นะถ้าออกมาดีมันก็จะเป็นการ
ครับ
ย่ำฐาน
อ่าฮะ
ที่สอดคล้องกับการที่ราคานั้นแกว่งอยู่ในกรอบด้านบน
ครับ
นะฮะแล้วถ้ามันมีสัญญาณ ที่บ่งชี้ออกมาว่าไตรมาส
อืม
2 จะดีต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งถ้าตาม การคาดการณ์ของฝ่ายบริหาร
ครับ
น่าจะเป็นเช่นนั้น
อืม
นะฮะมันก็มีโอกาสที่ราคาหุ้นจะปรับยกฐานขึ้นมาได้ในช่วงต่อจากนี้ครับ
อืม อืมนะครับอันนี้สำหรับอิชิตันแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจะเป็น Growth Stock ที่คุณมาพูดถึงในแง่ของการเติบโตของยอดขายกำไรต่างๆนะครับมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Dividend Yield มีการจ่ายปันผลใน Dividend Yield นะล่าสุดนะครับ 6% นะคุณมาสำหรับตัวของ
ครับ
ICHI เพราะนั้นเนี่ยเล่นได้2ขาแล้วกันนะครับคือ1ก็คือในธีมของ Growth Stock ก็เล่นได้ในธีมของในแง่ของ Dividend Yield ก็ถือว่าสูงเช่นกันนั่นเองนะครับนะฮะ
แล้วก็มีประเด็นที่ทางอิชิตันก็เตรียมที่จะเข้าไปบุกตลาดที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่ากระแสตอบรับ
ครับ ครับ อือฮึ
จะดีมากน้อยอย่างไร
ครับ